จริงๆคุณแอมก็แอบมองเขาอยู่ห่างๆแหละ แต่เก็บซ่อนเขาไว้ในใจนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกที่เราจะลืมคนคนหนึ่งที่เรารักมากๆ แต่คุณก็พยายามใช้ชีวิตของคุณ เหมือนคุณรู้สึกว่า ถ้ามันไปไม่ได้แล้วก็ไม่อยากฝืนนะคะ คุณก็หาความสุขให้ตัวเอง แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในใจคุณ ยังมีปัญหาบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แก้ จริงๆคุณอยากได้รับการแก้ไขนะ มันก็มีบางมุมที่คุณแอบคิดถึงเขานะคะ แต่พยายามเก็บไว้ให้ลึกที่สุดแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป จริงๆอะค่ะ ถ้าคุณเคลียร์จับเคลียร์ใจกับเขา บางทีอะค่ะ ปัญหาเหล่านั้นที่มันอยู่ในใจคุณมันอาจจะหายไป แต่ว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้เคลียร์ ถ้าถามว่าคุณคิดถึงเขาไหม มันก็มีความคิดถึง แอบคิดถึงอยู่ในใจนะคะ เอ่อ แล้วเขา เอ่อ แล้วคุณจะบอกเขาไหมความคิดถึงเนี้ย เราคิดว่าคุณน่ะไม่บอกหรอก ถ้ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเขาคนใหม่ เป็นเขาเวอร์ชั่นใหม่ ตอนนี้คุณมีระยะห่างแล้วคุณเองก็ รู้สึกว่า ไม่จำเป็นจะต้องบอกคุณอยู่ได้ คุณมีชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็คุณเองยังมีเพื่อน มีสังคม มีอะไรใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองจะไม่เอาตัวเองกลับไปหาเขาเด็ดขาด ถ้าเขาไม่ได้คิดที่จะเดินเข้ามา ถ้าเขาไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง